สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0957494116 ครับที่ตั้งร้านนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพระตำบลมะเริงครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามื้อนี้ก็มีรถเขาไม้นะครับผมรถเขาไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นครับมีนำกัน3คันนะครับมาบ่หลายพี่น้องรถนี้มาบ่หลายชุดนี้มา3คันเป็นรถน้อยทั้งเบิดเลยนะครับ มีคันใดกันแน่เดี๋ยวพากันไปเบิ้งครับผมพาเบิ้งเลยนะครับจะได้บ่เสียเวลาครับผม มาเบิ้งคันแรกกันครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นคูโบต้า B10 คูโบต้า B10 สเปคเครื่อง Z 500นะครับ2สูบ508 cc ความกว้างตัวรถ80เซนล้อหน้าล้อหลัง85เซนโรตารี่90เซน นะครับยางหนานะครับยางหนามีแตกลายง่ายางหนามีแตกลายง่า ตัวนี้มีแตกลายงาทั้ง4เส้นเลยนะครับผม ยางหนา4-10นะครับขนาดยางยางหลัง 7-14โรตารี่90เส้น โรตารี่90เส้นใบดีนะครับใบดี ตัวนี้เป็นล้อเลื่อนได้นะครับอยากได้แคบก็ขยับเข้าอีกล้อหลังขยับได้นะครับ เบื้องรอบคันนะครับคูโบต้า B10 10แรงม้าโฟวินครับ2เผาโฟวินบ่มีหัวมีซึมครับพี่น้องคันนี้ มีหัวมีซึมมีกระจกมองหลังนำนะครับ คูโบต้า B10 นี่เอาเบิ่งไกลๆพี่น้องบ่มีหัวมีซึมนะครับ สภาพดีครับตัวนี้แต่ว่ายางมีแตกลายงาแค่นั้นเอง นะครับราคาสำหรับคันนี้ 69,000 บาท 69,000 บาทแถมแบตเตอรี่ใหม่ ราคายังบ่ทันรวมค่าส่งนะครับพี่น้องค่าส่งต่างหากค่าส่งแล้วแต่ระยะทางนะครับ ค่าส่งแล้วแต่ระยะทางคูโบต้า B10 นี่เบาะขาดน้อยนึงครับเบาะขาดน้อยนึง เดี๋ยวผมเปิดเบื้องเครื่องนะครับ อันนี้เครื่อง2สูบสภาพเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องสีงามอยู่ ครับตัวนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ ซื้อรถจากร้านต้อมแทรคเตอร์แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้ทุกคันนะครับ บ่ว่าสิใส่ได้หรือใส่บ่ได้นะครับเปลี่ยนใหม่ให้ก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้ทุกคันเอาแบตไปใช้ได้เลยนะครับผม แบตเตอรี่บ่ต้องไปซื้อใหม่พี่น้องนะครับราคา B10 69,000 บาทนะครับตัวรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้นะครับพี่น้องอยากได้ใบดันอยากได้พานนะครับสั่งได้เบิดนะครับผม มาเบิ่งคันที่2คันที่2อิเซกิ TX 155อิเซกิ TX 155ตัวนี้ก็เป็นรถโฟวินนะครับ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องเป็นเครื่อง3สูบนะครับรหัสเครื่อง K3B 849 cc 849 cc ขนาดมิติของตัวรถนะครับล้อหน้า100เส้น ล้อหลัง103เส้นโรตารี่125เซน ขนาดยางนะครับยางหน้า5-12ขอบ12ยางมีแตกลายงาตามร่องนิดเดียวนะครับยังใส่ได้อีกโดนอยู่กระทะสวยครับกระทะเดิมบ่มีผุเลย ตัวนี้บ่มีผุเลยนะครับ ยางหลังนะครับยางหลัง ขอบ18นะครับหน้ายาง8นิ้ว8-18กระทะกระง่ามเพื่อกันนะครับตัวนี้บ่มีแตกลายงาเลยยางหลังดี ยางหลังดี โรตารี่นะครับโรตารี่ขนาด125เซน โค้งยังสวยงามอยู่โรตารี่นะเบื้องใบมันจักหน่อย โรตารี่ใบเต็มอยู่ครับพี่น้องใบเต็มอยู่ โรตารี่ขนาด125เซน มาเบื้องยางฝั่งขวานะครับยางหลังฝั่งขวา ดอกเต็มนะครับมีแตกลายงาคือกันขอบ18นิ้วยางหน้า8ครับ เอาไหนไกลๆตัวนี้ไปเบิ่ง ตัว ไม้นะครับไม้ใช้โมงใช้งานมา840ชั่วโมง เบาะดีเบาะสวยงามเบาะสวยงาม ตัวนี้กองเปลี่ยนให้แล้วนะครับ กองโซล่าเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ยางหนาแตกลายงาอย่างที่แจ้งไปนะครับแต่คือกันทั้งคู่หนาเลย TX 155นะครับ3สูบนะครับคันนี้ 83,000 บาทนะครับ 83,000 บาทรถพร้อมกับโรตารี่พ่วนดิน เดี๋ยวเปิดเบิ้งเครื่องครับพี่น้องเปิดเบิ้งเครื่อง นี่เครื่องสีเดิมๆนะครับเครื่อง3สูบ3สูบสีเดิมๆแบตเตอรี่ใส่ให้ไหมเรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกเทื่อนึงครับผมแบตเตอรี่แถมให้นะครับแบตเตอรี่แถมให้แถมใหม่แบตเตอรี่ใหม่ทุกคัน นะครับ น่าใส่พี่น้องคันนี้น่าใส่ อิสกิ TX 155 83,000 บาทตัวรถพร้อมกับ โรตารี่พรวนดินนะครับบ่ทันรวมค่าส่งนะพี่น้องค่าส่งกิโลเมตรละ15 บาทนะครับลองคูณเบิ่งนะครับผม มาคันที่3นะครับคันที่3ฮิโนโมโตะครับฮิโนโมโตะ รุ่น E 14D E14D E14D รถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้สีงามครับพี่น้องสีฟ้าสดใส นะครับ เป็นเครื่องดีเซล2สูบรหัสเครื่อง S88 S88 นะครับ886 cc 886 cc ครับความกว้างตัวรถนะครับล้อหน้า100เส้น ล้อหลัง105เส้นนะครับแล้วก็ตัวโรตารี่125เซน ขนาดยางนะครับผมขนาดยางยางหน้า5-12ยางหน้ามีแตกลายงาตามดอกน้อยเดียวนะครับ น้อยเดียวนิดเดียวนะครับกระทะยังดีอยู่กระทะสีเหลืองนะครับ ยางหลัง ขอบ18นะครับ8-18โลยังที่แจ้งเมื่อกี้125เส้นโรตารี่ มีหล่อประคองน้ำนะครับมีหล่อตั้งน้ำ ตัวใบโรตารี่ เต็มเปียนะครับพี่น้องสวยงาม ตัวนี้นะครับยางหลังมีแตกลายงาตามร่องน้อยเดียวนะครับนิดเดียวพี่น้องบ่เป็นผลกับการใช้งานใช้ได้อีกดนใช้อีกดนนะครับ คือกันนะครับยางหลังฝั่งขวาก็คือกัน เบาะรุ่นนี้มีสปริงนะครับพี่น้องเบาะรุ่นฮิโนโมโตะครับมีสปริง นะครับเบาะเล็กมีสปริง คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 825 ชั่วโมง 825 ชั่วโมง เป็นรถ 2 สูบนะครับ ตัวนี้ยางหน้าฝั่งขวานะครับ มีแตกลายงาตามร่องคือกัน นี่นะครับ สีสันสดใสสวยงามนะครับสำหรับฮิโนโมโต E14D คันนี้58,000 บาท พี่น้อง 58,000 บาทนะครับ สำหรับรถญี่ปุ่นนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่น ตัวนี้เบาะขาดนะครับ แต่บ่ผุนะครับ ตัวฟูกร่องเบาะร่องก้นหายไปแล้วนะครับ มาเบิ่งเครื่องพี่น้องเบิ่งเครื่อง นี่เครื่องสีเดิมนะครับ S88 886 cc นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยงามตัวนี้ บ่ฮั่วบ่ซึมเหมือนกันพี่น้องบ่เยิ้มบ่หยดนะครับคันนี้สดๆเลย58,000 บาท ฮิโนโมโตะนะครับฮิโนโมโตะ ปิดฝากระโปรงใหม่ก่อนครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับ3คันพี่น้อง3คัน กับรถที่ อยู่ในร้านก็มีอยู่หลายคันอยู่นะครับพี่น้องสนใจก็มาเบิ่งเอานะครับหรือไม่ก็โทรมาสอบถามสนใจรถรุ่นใดก็ได้นะครับผมอุปกรณ์เสริมก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ทุกคันนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับราคาเป็นราคาต่อชิ้นอยู่แล้วสำหรับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับผมบ่ว่าจะเป็นใบดันนาผานตัดหญ้าชุดแขนลากนะครับติดตั้งได้เบิด นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0957494116 กับ 0957494116 มื้อนี้ต้อมแทรคเตอร์ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ